สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่พึ่งอีกแล้วนะคะใน pjas J Channel ค่ะทุกคนค่ะ นี่คือสกุชชี่ตัวใหม่นะคะสกุชชี่แก้มป่องนะคะคนอยากได้ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะนี่คือน้องยูจังนะคะเป็นลูกของแม่พึ่งเองค่ะ ยูจังค่ะสวัสดีทุกคนก่อนค่ะ พูดสวัสดีก่อนนะ อู้อู้แอะแอะ เดี๋ยวต้องบิ้วอารมณ์ให้ยูจังพูดก่อน ยูจังพูดเลยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องอายนะคะพูดได้เลยนะคะ ยูจังยูจังเดี๋ยวมาม่าร้องเพลงให้ฟังนะแล้วยูจังพูดนะคะ โอเคไหมคะ นี่ ทำไมแก้มหนูอ้วนแบบนี้ อายก็เอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนครึ่งคังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าเจ้าจานชายดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่ามทีชอกระเชยคู่กัน ยอผู้หญิงโสภารู้สึกว่าน้องยูจังจะไม่รู้จักเพลงนี้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงใหม่นะ When the night has come โอ้โอ้โอ้ รู้จักใช่ไหม Stand by me อ่ะ And the rain is dark and the moon is the only child will see. No, I won't be afraid. โอ้ไก่ไก่ อันนี้เป็นเนื้อที่แม่แต่งเองขึ้นมาใหม่นะคะ ไก่ไก่ไก่ ซานฟรานซิสโก ยูจังรู้จักซานฟรานซิสโกไหมซานฟรานซิสโกนะคะ เป็นบ้านเกิดของสปอนเซอร์นะคะทุกคนค่ะสปอนเซอร์เป็นคนซานฟรานซิสโกนะคะไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนค่ะแม่มาประกาศนะคะสปอนเซอร์นี่ตอนเด็กๆนะคะอยู่ซานฟรานซิสโกนะคะ แล้วพอหนึ่งขวบนะคะย้ายไปอยู่เคนยาค่ะสามขวบกลับมาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะสี่ขวบไปอยู่พม่าค่ะ ห้าขวบนะคะสปอนเซอร์ไปอยู่ที่ดูไบค่ะ หกขวบนะคะ ไปอยู่ที่ลาวค่ะ ใช่ไหมคะลูกเจ็ดขวบนะคะสปอนเซอร์กลับมาอยู่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วแปดขวบนะคะสปอนเซอร์บินไปที่ไมอามี่อเมริกานะคะ ยูจังเถียงหม่าม้าใช่ไหมหม่าม้าพูดผิดหม่าม้าแค่โกหกแค่นั้นแหละไม่มีใครเชื่อหม่าม้าหรอก เนาะขอบคุณนะคะที่แย้งหม่าม้า แก้มป่องอ่ะเชยแก้มป่อง ว้าว ยูจังยูจังแก้มป่องดูแก้มใกล้ๆนะ ดูสิคะโอ้โห เด็กอะไรเนี่ยกินอะไรเข้าไปเนี่ย แก้มอย่างกับซาลาเปาห้ามกินมือนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ผึ้งจะพายูจัง ไปข้างนอกแล้วแม่ผึ้งจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ ยังไงแม่ผึ้งกับยูจังขอลาไปก่อนนะคะขอสารภาพว่ายูจังยังไม่ได้อาบน้ำเลยใส่ชุดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเอายูจังไปอาบน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บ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 เด็กอ้วนจุ๊บจุ๊บโอ้ยไม่แกล้งลูกแล้วถ่ายใกล้ๆโอ้โห อ้วนมากอ่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ